เก่งภาษาอังกฤษเป็นไปได้ ภาษาอังกฤษฝึกได้ ใครๆ ก็สามารถฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งได้ I can speak English podcast. สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ I Can Speak English Podcast ทางช่อง Maturemon นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันต่อกับ EP ที่ 4 แล้วนะครับ เราอยู่กันมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งรายการจะ ออกอากาศ ออกอากาศทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 7 นาฬิกานะครับ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ การใช้ขออนุญาตครับ ว่าเราจะขออนุญาตง่ายๆเนี่ยนะครับ มีคำไหนได้บ้างใช้อย่างไรนะครับ เราจะมาฝึกกันใน EP นี้เลยนะครับ ซึ่งคำที่เราสามารถใช้มีอยู่ 2 คำครับ <laughs> คือคำว่า can กับคำว่า may นะครับ มีคำอื่นอีกไหมมีครับ แต่ว่าเราจะฝึก 2 คำนี้ก่อน แล้วก็เอาง่ายๆก่อน แล้วก็ค่อยๆฝึกที่มันยากขึ้นยาวขึ้น แรกๆคือเราต้องรู้จักคำว่า may กับคำว่า can ก่อนนะครับ ถ้าจะขออนุญาตใช้ may I ก็ได้ can I ก็ได้ ซึ่งความแตกต่างมีอยู่เล็กน้อยครับ 2 ตัวนี้ใช้ขออนุญาตเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าให้เกียรติมากหน่อยก็จะเป็น may แต่ถ้าสนิทกันมากหน่อยก็จะเป็น can เช่นคนไม่ค่อยรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะใช้เป็น may I ส่วนถ้าเป็นเพื่อนกันสนิทกันเนี่ยก็จะเป็น can I นะครับ ก็ลองสังเกตกันดู แต่ว่าสิ่งที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ เผื่อว่าใครยังอยู่ที่โรงเรียนยังเป็นนักเรียนอยู่หรือ เป็นคนที่อยู่ในแวดวงของการศึกษา มันจะเกี่ยวเนาะ ก็คือจะขออนุญาตเข้าห้องน้ำ <laughs> เป็นตัวอย่างประโยค แล้วผมจะมีตัวอื่นที่จะแนะนำอีก 3 คำที่น่าสนใจเอาไปใช้ได้ ตัวอย่างประโยคที่นำมาฝากก็คือ may I go to toilet may I go to toilet ถ้าถูกโครงสร้างเลยจะเป็น may I go to the toilet ใส่ the ด้วยนะ Can I go to the toilet งั้นเรามาฝึก 2 คำนี้ 2 ประโยคนี้อย่างละ 3 เนาะ May I go to the toilet May I go to the toilet May I go to the toilet ต่อครับ Can I go to the toilet Can I go to the toilet Can I go to the toilet สามารถขออนุญาตเข้าห้องน้ำจะเป็น may I ก็ได้ can I ก็ได้ ทีนี้ผมมีอีก 3 คำที่มาฝากกันคือ sit go แล้วก็ take นะครับ ก็ ลองใช้กันเลย จะใช้ยังไงก็คือสามารถใช้เป็น may I sit ก็คือขออนุญาตนั่งได้ไหมหรือ can I sit งั้นเราฝึก may I sit 3 ครั้ง can I sit 3 ครั้งเนาะ may I sit May I sit May I sit Can I sit? Can I sit? อยากให้เป็น can I นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ เพราะว่ามันเป็นเชื่อมการเชื่อมเสียงอยู่ แต่ถ้าไม่ได้เป็น can I ก็ได้ไม่เป็นไรครับ can I ก็ได้ can I ก็ได้ Can I sit? Can I sit? Can I sit? ต่อไปครับคำว่า go ครับ May I go? ขอไปได้ไหม May I go? May I go? May I go? Can ครับ Can I go? Can I go? Can I go? ต่อไปคำว่า take ครับแปลว่าหยิบหรือเอานะฮะ T A K E นะครับ May I take? May I take? May I take? Can I take? Can I take? Can I take? เอาแล้วนะครับ ก็คือเราไปทบทวนกันดูนะครับสามารถฟังใหม่แล้วก็จดจดจดแล้วก็มาทบทวนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงบ้างฝึกไปแล้ว 3-4 EP คืบหน้าอะไรอย่างไรคอมเมนต์แนะนำติชมได้อยู่ตลอดเลยนะครับ เพื่อการพัฒนารายการ เพราะว่ารายการที่ทำมาเนี่ยอยากให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ฉะนั้นถ้าจะให้เป็นประโยชน์กับทุกท่าน ทุกท่านก็ต้องช่วยกันคอมเมนต์ <laughs> นะแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้และก็คลิปอื่นๆของทางช่องนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และเราจะมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เก่งภาษาอังกฤษเป็นไปได้ ภาษาอังกฤษฝึกได้ ใครๆ ก็สามารถฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งได้ I can speak English podcast.